กี้กี้ เสียงร้องจากไอ้มดแดงที่ข้ามโลกมาดังก้องในสภาไทย มันมีที่มาอย่างไรกันแน่ ย้อนวัยสักหน่อยสมัยซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ญี่ปุ่นดังกระฉ่อนไปทั่วโลก มันเป็นซีรีส์แบบโทคุซัตสึใช้คนแสดงจริง และหากเป็นซีรีส์คาเมนไรเดอร์แล้วก็เสียงที่ขาดไม่ได้แทบจะทุก EP ก็คือกี้กี้ มันเป็นเสียงร้องของช็อกเกอร์เซโทอินหรือนักรบช็อกเกอร์ผู้สร้างตำนานลูกกระจอกตัวประกอบตลอดกาล ลูกสมุนที่โผล่มาไม่นานก็ถูกพระเอกปราบเหมือนเป็นกระสอบทรายและฉากโหมโรงก่อนเข้าสู่ฉากต่อสู้สำคัญของเรื่องเพจญี่ปุ่นปุ่นปุ่นอธิบายเพิ่มว่าช็อกเกอร์เซโทอินเจ้าของเสียงกี้กี้เป็นสัญลักษณ์ให้กำลังใจหมู่คนชอบการ์ตูนญี่ปุ่นพอรู้ว่าออกมาแป๊บเดียวก็โดนพระเอกอัดร่วงแต่รู้ว่าต้องแพ้ยังไงก็ต้องสู้ตามบทแม้เสียงกี้กี้จะเกิดและผ่านมายาวนานแล้วแต่ในยุคปัจจุบันนักรบช็อกเกอร์กับเสียงกี้กี้ก็ยังอยู่ในแวดวงโฆษณาของญี่ปุ่นและตัวนักรบช็อกเกอร์เองก็ยังติดภาพเป็นพนักงานหรือลูกสมุนอยู่ดีจนเรียกได้ว่าสมุนชุดดำกับเสียงกี้กี้กลายเป็น pop culture ญี่ปุ่นไปแล้ว ส่วนจะดูน่าสงสารหรือขบขันนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมล่ะครับ